YouTube นะครับผม นี้ก็เอาตัวปล่อยน้ำเข้าถังเครื่องซักผ้า มาให้เพื่อนๆได้ ดูกันว่าถ้ามันใช้ได้มันจะเกิดอาการยังไงนะครับเวลาน้ำไม่เข้าถังเนาะ นะครับเรากดสตาร์ทกด ทำงานแล้วน้ำมันไม่เข้าถังนะครับสาเหตุเกิดจากอะไร ส่วนมากจะเกิดจาก ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันเสียนะครับ สองตัวนี้นะ มันจะมีตัว น้ำยาแล้วก็ตัวน้ำปล่อยเข้านะครับ บางทีรูสองรูนี้อาจจะมีอาการเกิดฝุ่นนะครับหรืออะไรที่มันเข้าไปตัน บริเวณนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้น้ำไม่เข้าถังได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังอาจจะเกิดจากโปรแกรมที่เรากดนะครับอาจจะไม่สั่งงานมาให้ตัวนี้ ปล่อยไฟมาให้ตัวนี้ทำงานนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ DC และไฟ AC ไฟบ้านกับไฟแบตเตอรี่นะ มันจะมี main plate นี้รุ่นไหนใช้กับตัว แบตเตอรี่นะครับหรือไฟ DC นี้ก็จะแปลงมาจาก แผงวงจรที่หน้า control ของเครื่องซักผ้าแต่ละเครื่องนะตัวนี้เป็น ของ ซัมซุง น่าจะเป็นซัมซุงนะแล้วก็ ตัวนี้เสียนะครับ น้ำไม่เข้าถังนะ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนมา test ดู ตั้งในย่านโอห์มตรงนี้นะครับก็จะขึ้นโอห์มตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับเราจะวัดค่าดูด้วยการวัดโอห์มนะครับ ถ้ามีโอห์มก็คือ ได้นะครับเดี๋ยววัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ขึ้น 4.22 โอห์มนะครับ ถ้ามันขึ้นโอห์มอย่างนี้แสดงว่า เจ้าตัวนี้นะครับมันใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ นี่นะ นี่ครับ 4.22 โอห์ม ทีนี้ ฝั่งนี้เป็นน้ำยา ล้างน้ำยาพวกแฟบพวกอะไรนะ ที่เขาใส่ใน เครื่องซักผ้านะส่วนฝั่งนี้เป็นตัวปล่อยน้ำ บอร์ดจะสั่ง มาให้ตัวนี้เปิดนะครับเราก็จะมาวัดดู ตัวนี้นิ่งนะนี่ครับ สรุปคือตัวนี้เสียนะครับเพราะว่าโอห์มไม่ขึ้นถ้าโอห์มขึ้นอย่างนี้คือใช้ได้ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ตัวนี้เสียไปแล้วนะครับสาเหตุที่มันเสียอาจจะเป็นที่มันช็อตด้านในนะครับ แต่ตัวนี้สาเหตุที่มันเสียเกิดจากการร้าวนะครับนี่ร้าวบริเวณนี้ จะเกิดอาการไม่ทำงานเราก็สามารถจะเปลี่ยนตัวนี้ มาใช้สั่ง มาใส่ใหม่ได้เลยเดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าเหมือนกันแต่ จำรุ่นไม่ได้แล้วครับเอาฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้โอห์มขึ้น5โวลต์นะครับก็คือ น่าจะเป็น DC นะ5โอห์มเนาะอันนี้เป็น5โอห์มนะ อันนี้ฝั่งนี้5โอห์มเหมือนกัน ตัวนี้ไม่เสียนะครับใช้ได้ปกติเราเก็บไว้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ ตัวนี้นิ่งนะครับ แสดงว่าตัวนี้เสียไปแล้วนะครับตัวนี้ขึ้น 26.5 โอห์ม นี่โอห์มสูงมากนะครับ อาจจะเสียหรือว่าอาจจะใช้ได้แต่น่าจะใช้ได้นะตัวนี้เพราะโอห์มมันขึ้นอยู่ แสดงว่าสายไฟยังใช้ได้อยู่ แต่ตัวนี้ขาดนะครับ ก็สรุป ใช้ได้ตัวหนึ่ง เสียตัวหนึ่งนะครับผมก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนช่างหรือเพื่อนที่ไม่เป็นช่างเนาะนำความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆที่สนใจการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม ตู้เย็น เครื่องซักผ้า หรือว่าหม้อหุงข้าวหม้อกระติกน้ำร้อนนะครับ อาการต่างๆเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้และนำไปใช้งานจริงได้และรับซ่อมได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมเอาความรู้มาฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ